โอ้โหอะไรวะยังไม่ได้เปิดเทวรูปตรงนั้นเลยเดินตรงนี้ไม่ได้อีกเดี๋ยวเจอบอส กลับก่อน แล้วดูนี่อยู่กันอย่างเยอะเคยโซนเดินย้อนกลับมาอยู่เดินบอสลุมกระทืบตายเนี่ย น่าจะต้องไล่จัดการให้หมดก่อนนะไม่นั้นไอ้พวกนี้มันมายุ่งเนี่ยนะไอ้ทัจิบานะมึงปะ มึงไม่ช่วยกู ยืนมองหาพี่มึงเหรอฮะโอ๊ย แค่นี้จะมาช่วยแม่งทำให้กูลำบากยิ่งกว่าเดิมอีก เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมึงจะไม่ให้กูตีเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวหลบก่อน โอ้โห เก่งจังวะฮะแม่งอีเวนต์3อีเวนต์4นี่มันเกมเดียวกันป่ะเนี่ยฮะทำไมมันยากแบบก้าวกระโดดขนาดนี้ แล้วนี่อะไรเนี่ยอันนี้บอสป่ะเนี่ยฮะไอ้นักซูโม่เนี่ย ยังก่อนแล้วกันดูทรงแล้วแม่งน่าจะเก่ง คงไม่มีตัวไหนง่ายหรอกอีเวนต์4อ่ะแม่งปวดประสาททุกตัว วินวอลก่อนเดี๋ยวแม่งเห็นแม่งเป็นเรื่องมากันเยอะด้วยดิ เราต้องค่อยๆจัดการด้วยนะแม่งก็รีบไม่ได้ด้วยแม่งเยอะเหลือเกิน เก็บของก่อน อะไรก็ไม่รู้ยังไม่เคยใช้ด้วยซ้ำเอาอีกแล้วกูเล่นเป็นเทนชูอีกแล้ว เผื่อไม่รู้เทนชูภาคใหม่อะทำไปทำมามันกลายเป็นเซกิโร่เนี่ยแหละมานี่ จะเห็นป่าวะเนี่ยมานี่ซิมึง เดี๋ยวแล้วมันทำอะไรของมันวะเนี่ย เอ้ย มันติดอะใช้พัดได้ไหม เอาไม่ได้ด้วยเฮ้ยชิบหายแล้วเดี๋ยวแม่งก็แห่มากันทั้งกองทัพหรอกเฮ้ยชิบหายแล้วต้องจัดการ เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นดิเปลี่ยนท่าก่อน เอ้ยอะไรของมึงเนี่ย มึงต้องเจอนี่ เสียบแม่งเลยมึงแพ้ท่านี้ใช่ไหม มาจากไหนตัวเนี่ย เดี๋ยวมึง เสียบ ไม่ควรรู้ด้วยซ้ำเนี่ยแม่งดันไปติดกำแพงลำบากกูอีก อันนี้เฮ้ยลืมมองก่อนโอ้โหชิบหายแล้ว เดี๋ยวหนีก่อนโอ้โหแม่งอย่างเยอะเลย เอ้ยบนหลังคาก็มีเหรอ เสียบก่อนเลยงั้นอ่ะ ไม่ไง ไป เสียบ มึงไม่ต้องเล่นกูเล่นคนเดียว แล้วถ้าตายขึ้นมาเริ่มใหม่หมดป่ะเนี่ย อันนี้ หมดยังวะ อย่าเห็น มานี่ ให้มันง่ายๆหน่อย มา เดี๋ยวใครเห็นวะ มันก็กำแพงไม่ใช่เหรอมึงเห็นได้ไง ฮะมันเป็นรูหรือไง ลำบากกูอีกแยะเฮ้ยใจเย็น ไอ้กูจะเก็บของไว้สู้บอสเนี่ยไอ้พวกนี้ก็มาผ่านของกู โอ้ย เดี๋ยวโอ้ย แล้วมันก็เก่งซะด้วยสิ ให้มันง่ายๆหน่อยดิ อีกตัวนึงอยู่ไหนวะ ไม่รู้กูเสียบก่อนละ ไอ้ถอยมาก่อน เสียบ ถอยหลังหนี ไม่ไง เอ้ยเดี๋ยว แล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรของมึงเนี่ยมีโปรยอะไรด้วย มันทำอะไรของมันวะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันโดนไฟอีก เสียบแม่งเลยกูไม่งกแล้วของอ่ะช่างแม่งแล้วกัน เหลือมึงอีกเนี่ย แล้วไอ้นี่แม่งเหมือนบอสทางเข้าเลยว่ะ มูฟเซตเดียวกันป่ะเนี่ย อ้าวเหมือนกันด้วยเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สบายสบายเราเคยสู้แล้ว หลบเอาไง ไม่ต้องใช้หรอกของไงมึงอะโอ้ยโอ้ยจะตายเหมือนกัน คงจะหมดแล้วมั้งจัดการ20-30 ตัวนะ ถึงอยู่แหละ เตรียมตัว เก่งเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะรู้แม้ว่ากูเหนื่อยมากมันขอทีเดียวแล้วกันฮะทีเดียวจบอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ต้องระวังน่าจะมูฟเซตไม่เหมือนเดิมอ้าวต่างคนต่างกลัวมึง เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยไม่เคยเจอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ใจเย็นโอ้โหกูเกือบตาย นะพี่ครับให้ผมผ่านทีเดียวนะผมไม่อยากไปเดินฆ่าใหม่เนี่ย โอ้โหกูยังจะโดนอีกเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหมันต้องระวังว่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว มึงจะไม่หยุดตีเหรอเฮ้ยเดี๋ยว เร็วโอ้โหงัดสอง งัดสาม โอ้เร็วอะมองไม่ทันเลยเว้ยแม่ใจเย็นดิกูเพิ่งสู้วะเนี่ย เปลี่ยนของก่อนเอาละเริ่มเครียดแล้วมึง เอาละต้องระวังหน่อยแม่ งัดมาแล้วเดี๋ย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 วใจเย็น โอ้โห กูดูไม่ออกแสงแม่งก็วูบวาบเหลือเกิน หลอดนึง มามึงกูไม่ยอมหรอก เฮ้ยงัดโอ้โหเฮ้ยโอ้โหงัด อย่าให้มีรอบที่สองอย่าให้มีรอบที่สามรอบที่สี่นี่ไม่ควร โอ้แม่งดูไม่ทันเลยแม่งเร็วมาก โอ้กูจะรอดไหมเนี่ย โอ้แม่งเก่งจังวะมึงเกมเดียวกันป่ะเนี่ยฮะมึงตัด1 2 3ทิ้งไปเลยแล้วมึงเอา4ไว้อย่างเดียวอะม็อดเนี้ยบอกเลย เฮ้ยพอได้แล้ว เสียบกูทำอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวโอ้โหกูตีส่วนไม่ได้เลยเฮ้ยกว่ากูจะหลบได้สักที มานี่มึง ดอกที่สองไม่ยอมหรอกเว้ย ไม่ยอมไปเริ่มใหม่หรอก ไม่ไง ยังมีชุด ออกจากมุมก่อน ไม่ไงนะ ดูไม่ทันไม่เป็นไร เอาชัวร์ไว้ก่อน ไปมา รับไปไม่เป็นไร หลบ ยังไม่มีอีกเหรอ เฮ้ยโอ้ มึงมีมึงก็กูเนี่ย มึงใส่กู นี่เว้ยเอ้ย แม่งยังเดือดเลย โอ้คิดว่าต้องไปเริ่มใหม่ซะ แม่แต่เราก็เอาเรื่องอยู่นะรอบเดียวเลยนะ <laughs> แต่หลังจากนี้ก็คงไม่รอบเดียวแล้วมั้งขนาดตัวนี้ตึงขนาดนี้ อันนี้ก็ถือโอฟุกแล้วกัน มานี่ นอนทำอะไรฮะเสียบแม่งเลย ไม่ต้องลุก ตรงนั้นเห็นเปล่าวะนะไม่เห็นใช่ไหม ค่อยๆเดี๋ยวแม่งเห็นขึ้นมาเป็นเรื่อง มานี่ เห็นเปล่าวะเนี่ยไม่เห็นใช่ไหม ดีละตาเซอร์ดี เอ้ยเกียรติมณีมัจฉา อีเวนต์4มันฟาร์มได้นี่ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเราฟาร์มเอาของก่อนไหมล่ะ มันได้ทุกตัวเลยปะหรือว่าแค่มีโอกาสเฉยๆ อันนี้ดิ เอ้ยอย่ายุ่ง เอาเกตปลายเฉยเว้ย เดี๋ยวใครมันเห็นวะนะตาดีเหลือเกิน มานี่นั่นใช่ปะ หลังๆแม่งเงินเฟ้ออะไม่รู้ว่าไปทำอะไรดี ตรงนั้นอีก2โอเคปะ มานี่สโมกหน่อยเดี๋ยวแม่งรู้ เข้าข้างหลัง เสียบ อันนี้คืออีเวนต์สุดท้ายใช่ไหมจะได้จบไปใช่ปะ เดี๋ยวใจเย็นเราต้องรอก่อน เนี่ยแหละ มาอยู่ใกล้กันอย่างเงี้ยแหละ นี่ โอเค มาทางนี้ เอ้ยมีเยอะจังแบบจะให้ฟาร์มเหรอแล้วทำไมไม่ให้แต่ต้นเกมวะฮะถามจริง แล้วไอ้ขุนนางที่มันตายไปมันกลับมาไหมไม่ เดี๋ยวขอมาเปิดเทวรูปตรงนี้ก่อน ตรงนั้นมีของเลยเหรอวะจำไม่เห็นได้ของใหม่มั้ง เกตมณี ไออุปกรณ์ใหม่นี่มันใช้เกล็ดปลาแรกกี่อันวะ25ป่ะแม่งโคตรนานเลยตั้งแต่นู่นอีเวนต์หนึ่งอะ เดี๋ยวเช็คดูก่อนว่ามีเท่าไหร่19โอเคเดี๋ยวฟาร์มเอา เดี๋ยวแม่งอยู่ไหนวะอ๋อนั่นไง มานี่ หูดีนักเหรอ ตรงนี้ปล่อยมาแล้วกัน เราไปเปิดเทวรูปก็พอ โอเคแค่นี้แหละพอใจละ จะกลับไปฟาร์มให้เรียบร้อยก่อนหรือว่าลุยเลย ตรงนั้นน่ะฮะลองดูสักหน่อยไหมล่ะ ปกติตรงนี้มันไม่เก่งหรอกใช่ปะล่ะ ไหนดูดิสู้ได้ปะเราจะได้ลงน้ำได้ไง มา ผู้จุติ เฮ้ยทำไร เสียบก่อนเลย เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ย อ้าวโดดรับไม่ได้เหรอเดี๋ยวอ้าว เฮ้ยเดี๋ยวดิกูยังไม่รู้เลยสู้ไงอะฮะมันรับไม่ได้จริงๆเหรอวะ ลองดู เฮ้ยเดี๋ยวดิไม่ได้ก็ไม่ได้โอเคไม่ได้ โหอะไรเนี่ยยังไม่ทันทำอะไรเลย ใจเย็นดิ แล้วทำไงหลบเอาเลยโอ้ย เดี๋ยว เฮ้ย หลบไม่พ้น เฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย ใจเย็นดิ เฮ้ย กูต้องหลบอย่างเดียวเลย โอ้โหแล้วใช้รัวๆเสียบเฮ้ยแม่งจับสวนกูอีก เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย โอ้โหมันไม่ให้กูทำอะไรเลยอะไรนี่ช่างมันไปฟาร์มก่อนดีกว่า มาฟาร์มเอาของใหม่ก่อนแล้วกัน ไม่ต้องรีบหรอกมั้ง อันนี้ ของมา อ๋อไม่ได้อีก ตอนแรกก็นึกว่าได้ทุกตัว เอาเกล็ดปลามา ดี มานี่ ไม่สนหรอกกูมาเอาเกล็ดปลาอย่างเดียว ข้างบนอีกตัวนึงไปไม่สนใจรีบทำรอบเอา มานี่เอาเกล็ดปลามา เอาเกล็ดปลามา เยี่ยม ในที่สุดก็ได้แลกของเว้ยหลังจากฟาร์มมานาน อันนี้ แม่งขอแลกหนาไม่รู้เกล็ดปลาเนี่ย มันต้องมานั่งเช็คของไม่แน่ว่ามันของมันครบหรือเปล่าเดี๋ยวซื้อมาเสียเที่ยวอีก ฝั่งล่างผีเสื้อสวรรค์อันนี้น่าจะขาดไอ้น้ำพุอ่ะมันขายอยู่ที่ไอ้ขุนนางที่มันตายไปแล้วอ่ะไม่ได้ซื้ออันนี้ไม่น่าจะได้แต่ถ้าซื้อมาเก็บไว้ก็ไม่เป็นไรมั้งยังไงมันก็ฟาร์มได้เรื่อยๆใช่ป่ะล่ะอีเวนต์4อ่ะ แล้วทำไมคนสร้างเขาไม่ย้ายของมาไว้ตัวนี้วะถ้าตัวนั้นตายอ่ะ ของจะแพงขึ้น2เท่า3เท่าก็ได้ไม่เป็นไรนะแต่ขอย้ายของมาไว้ตัวเนี้ยอย่าให้มีครั้งที่2เพราะครั้งที่2ไม่มีแน่นอนไม่เล่นแน่นอนขี้เกียจ ฮิกังบานะอันนี้น่าจะครบอยู่มันเป็นของอีเวนต์2นี่ ควันพิษสีแดง เสื่อมสลายอ่ะ มาเช็คของดูเรียบร้อยแล้วอ่ะซื้อเลย เนี่ยซื้ออันนี้ได้อยู่เอาเวจี เราใช้นิ้วสุกุนะด้วยนะแล้วของอีเวนต์4จากโอโบโล เดี๋ยวชิ้นอื่นไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปฟาร์ม เดี๋ยวขอบ้าหือของใหม่ก่อน มานี่สิ ได้แล้วเว้ย เอาเวจีขวานนินจาต้องคำสาปจากเสียงคำควรแห่งความแค้นความแค้นของสมนับไม่ถ้วนถูกฝังอยู่ในคมขวานสาปแช่งทุกสิ่งรอบๆมันหากฟาดเข้าไปความแค้นจะแตกตัวศัตรูจะถูกปกคลุมในความแค้นได้รับคำสาปทมิฬอันรุนแรงอะไรวะ ไม่รู้ต้องลอง เดี๋ยวอยู่ไหนวะขวาน มา ปกติเรานี่ไม่ได้ใช้ไอ้เนี่ยขวานอะมันไม่ถนัดไงถ้าเล่นลองเป็นชาโดว์มันไม่กระตุกอะแม่งโดนฟันสวนอีก ไหนลองหน่อยดิอาบทมินน่ะเป็นไงอันนี้ใช่ไหม ลองดูดิเป็นไงแรงไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว ก็ใช้ได้อยู่นะก็ฟันแล้วก็ทิ้งคำสาปไว้ พอศัตรูอยู่ใกล้ๆมันก็โดน damage Radiant ใช่ไหมล่ะ แต่ก็คงใช้กับบอสไม่ work หรอกมั้ง อย่ายุ่ง มาไปฟาร์มเพิ่มมาละน่าจะซื้อได้ครบละ ซื้อมาก่อน ดาวตกคามจรัสอันนี้น่าจะเป็นอีเวนต์4ซึ่งยังใช้ไม่ได้แน่นอนฝั่งล่างผีเสื้อสวรรค์นี่ก็ยังไม่ได้แม่งของไม่ครบอีกังบานะน่าจะได้อยู่ มาลองฮิกังบานะใครเห็นวะ มานี่ดิมันยุ่งไม่เข้าเรื่อง ยุ่งไม่เข้าเรื่องอ่ะมึงอ่ะ แล้วถ้าของไม่ครบอ่ะมันกดได้ไหมลองดูดิ ไม่ได้วะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มาฮิกังบานะ เป็นหอกเสียนะ เราก็ไม่ค่อยถนัดเลยนะเป็นของที่ไม่ถนัดทั้งนั้น กังบานะพุ่งจู่โจมหอกพร้อมปล่อยควันสีแดงทำให้ศัตรูติดสถานะอากาซากิอะไรคืออากาซากิคือเสื่อมสลายใช่ไหม มาเดี๋ยวลองใช้ดู ไหนๆก็ใกล้จะจบแล้วเดี๋ยวจะสอนทริคอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วกัน ขอเสียบหน่อยดิ เป็นไงฮะเสื่อมสลายดิ เสียบแม่งเลย ถ้าไปสู้กับพวกบอสแล้วมันติดง่ายก็ดีดิแม่งติดยากด้วย ถึงเวลาสอนทริคเดี๋ยวขอทดสอบก่อนว่าใช้ได้หรือเปล่าก็ได้อยู่นี่หว่า ลองใช้โล่ขวาแล้วกดใช้แล้วเปลี่ยนพร้อมกันมันจะเป็นอย่างนี้ มันก็ดูเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมแต่จริงๆมันเร็วกว่าฟันธรรมดาเยอะใช่ไหมเนี่ยดูสิ ความจะง้างได้ แต่ถ้าใช้เนี่ยมันฟันเลยแล้วก็ไม่มี delay animation ด้วยฟันต่อได้เลย มันค่อนข้างยากก็ต้องฝึกอ่ะแต่สำหรับผมนะผมว่ากันแล้วกดอ่ะมันง่ายกว่า มันจะมีอยู่เดินแล้วกดอ่ะแม่งมันยากมากมันกดไม่ค่อยจะติดอ่ะเนี่ยกันมันกดง่ายกว่า แล้วมันเป็นล่มล่องหนนะก็คือมันกันได้อยู่นะ มันกัน damage ได้ระดับหนึ่งแหละ ถ้ามีเครื่องรางก็ไม่ลดหรอกเลือดอ่ะลองใช้ ไม่ไงเห็นไหมมันบล็อกทีนึงแล้วก็ตีสวนเลย เนี่ยเห็นไหม โกงอยู่ระดับหนึ่งแต่ถามว่ากดง่ายไหมมันก็ไม่อะแม่งกดยาก ไม่ไง เดี๋ยวจะลองแบบเปิดหน่อยก็คือไม่กันก็คือเดินอยู่ก็กดใช้ได้เลย เนี่ยไม่ติด ลองใหม่ ไม่ติด เนี่ยได้แม่งกดยาก เนี่ยไม่ติดนะโดนฟันหัวยู่ไปแล้ว ไม่ติด ไม่ถนัดว่ะ มันก็กดใช้ได้มั่งไม่ได้มั่งอ่ะแบบถ้าเป็นสู้กับบอสเราก็โดนตีตายไปแล้ว ว่ากันอ่ะกันแล้วกดอ่ะง่ายกว่า เดี๋ยวขอลองสู้กับบอสจริงๆหน่อยที่เป็นไงคิดว่าได้อยู่แหละมา ไม่ติดช่างมัน เดี๋ยวขออีกทีหนึ่งแล้วกัน มา ติดแล้วเว้ยแม่งติดมั่งไม่ติดมั่งอะไรก็ไม่รู้ เอากันเนี่ยแหละง่ายกว่าเนี่ยมันติดแน่นอนเป็นไงเป็นการเคาน์เตอร์ที่โคตรเท่ ถ้าเล่นแบบปกตินะผมว่ามันใช้ได้อยู่แต่ลองมี shadow แม่งไม่แนะนำว่ะมันโดนตีตายแน่นอน ไหนขอลองโชว์ที่สักทีที่แบบไม่กัน นี่ไงจริงๆก็ตีต่อก็ได้นะแต่ก็มา test เฉยๆ ไหนๆก็สอนอีกอย่างแล้วกันวิชากระโดดหอแบบ expert อันดับแรกก็ยาปรับสมดุลนะแล้วก็ ขนนก แล้วก็แบบนี้ จะยุ่งดิ ใจเย็นดิกูจะสอนอยู่เนี่ย ใช้การกระโดดออกข้างนี่ขึ้นหลังคาแล้วละไวไวกว่าไอ้ปีนหอตรงนั้นเยอะ ใช้กับอาจารย์ได้เหมือนกันนะไอ้ปีศาจแห่งความแค้นอะ ไป bye bye โอเค <laughs> ไอ้ที่สอนไปเนี่ยคือวิชาลับขั้นสูงนะอย่ารู้มากเลยเดี๋ยวเขาแก้เอาเดี๋ยวขอร้องอีกทีเผื่อไม่ชัดนะยาปรับสมดุล อ่ะ การกระโดดออกข้าง ไงง่ายๆสอนไว้จะได้เอาไปใช้กัน อ่ะอีกรอบ ใช้การกระโดดออกข้าง ลองฝึกเอาละกันมันก็กดยากอยู่นะก็ค่อยทำตอนแรกผมก็ทำไม่ได้หรอกยาก ประมาณนี้จบบทสอนแล้ววิชาลับ ทีนี้ก็น่าจะลื่นขึ้นนะเปลี่ยนโปรแกรมอัดละแม่งอะไรก็ไม่รู้คลิป แล้วนี่มัน save ใครไว้นะมีซากุระแดนด้วย เดี๋ยวไม่ใช่ save เรา เกมอื่นไม่เห็นจะมีปัญหาเลยวะ มีปัญหากับเกม FromSoftware อย่างเดียวเนี่ยไอโปรแกรมอัดสีแดงเนี่ย แล้วผมเล่นถึงไหนเนี่ยผมก็ลืมไปแล้วโง่แต่ไม่นั่งแก้คลิป อ่ะลองของใหม่ ไงคนทำก็ทำเสียงให้เผื่อเป็นกำลังใจในการเล่นให้จบ เฮ้ยมึงอะมาลองหน่อยดิ ขอ test หน่อยว่าคลิปกระตุกเปล่าเปิดจออีกจอดูอยู่เนี่ย คนชอบฟูรินะอาจจะเล่นเก่งขึ้นแต่ผมก็ ผมไม่ได้ชอบฟูรินะก็คงไม่มั้ง <laughs> ชอบใครเหรอเวนตีไง ผมชอบอิตาเลียนไงเวนตีมันเป็นภาษาอิตาเลียนอ่ะส่วนฟูรินะมันเป็นในฝรั่งเศส ไม่ได้ชอบเพราะเป็นสาวดุนหรอก พูดอะไรของกูเนี่ยเอ้ย ใจเย็นดิ ลุมกันอย่างนี้ เอ้ย เด้ ลองเทส เสียบ เสียบ วะเดี๋ยวลองไปจัดการไอตัวไอนักซูโม่ข้างๆดิ เก่งเปล่าวะ มันเป็นอีเวนต์4มันคงเก่งหมดทุกตัวมั้งใช่ไหมมันคืออีเวนต์สุดท้ายใช่ไหมถ้าผมเข้าใจนะ เดี๋ยวขอจัดการไอตัวปัญหาก่อนอ๋อแม่งหันมาอีก อะไรวะเนี่ย เสียบแม่งเลยฮะ ตอนสู้กับไอ้ขุนนางมึงก็ไม่ช่วยกู ปล่อยให้ไอ้ทหารโอคามิมันจัดการกูอยู่นั่นน่ะ ทีอย่างงี้ มึงเก่งเหลือเกิน นี่มึง อันดับแรกเราก็บัฟก่อนอูไทโบคุโนนาโมโตนิใช่ป่าวะ
歌え、僕の名のもとに。
ไงจำไว้ลายได้ถึงจะไม่ใช่ main waifu ก็เหอะ มาเสียบหน่อยดิอ้าวเสียบไม่ได้เลย ไม่ให้ทุกตัวเหรอก็คือต้องสู้เต็มหลอดทุกตัวเลยหรือไง โอ้ยเดี๋ยวเอ้ยจุ่มอะไรวะ อะไรก่อนยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะโอ้โหแรงจัง เอ้ย คนไฟ ดึงเกาะมันออกก่อนดิ แม่งอืดว่ะ โอ้โหแม่งน่ากลัวว่ะ <laughs> เดี๋ยวโอ้โหอะไรนักหนาเนี่ย ลองขวานหน่อยไหมล่ะ ไม่ไงเป็นไงจึกจักจึกจักกันดิมึง โอ้โหมันไม่ลดเลยอ่ะโอ้โหมันอึดขนาดนั้นเลยเหรอวะ เอ้ยยกโอ้โหอะไรวะ แม่งเก่งว่ะ เดี๋ยวขอดื่มก่อนใจเย็น โอ้โหฟันเฮ้ยมึงฟันสองทีเลยฮะโอ้โหกูจะตาย เฮ้ย โอ้โหอะไรนักหนาเนี่ยฮะมันจะฉูดฉาดไปแล้วท่ามึงเนี่ย กูเกือบตายแทน เฮ้ยมันจะเก่งเกินไปแล้วนะเว้ยโอ้โหเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยอย่า กูเจออะไรวะเนี่ยโอ้โหทุกตัวบอสอีเวนต์สี่มันตึงทั้งนั้น มานี่นะเสียบโอ้ยังจะโดนกูอีก เปิดก่อนเปิดก่อนทำไร โดดหลบแล้วไม่เหยียบหรอก หลบเดี๋ยวแม่งล้างบัฟ เฮ้ยใครมาวะเฮ้ยเดี๋ยว กูมัวแต่มองตัวนั้น โอ้โหตายเลย เดี๋ยว เฮ้ยมึงมาทำไมเนี้ย เฮ้ยมันมีคนมาแจมเนี้ย บ้าหรือไงฮะตัวเดียวกูไม่น่าจะไหวอยู่แล้วฮะยังจะมาอีกตัวเหรอเฮ้ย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 ฮะแล้วจะรอดไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ย โหไอ้นี่ก็ไล่ไอ้นั่นก็พ่นไฟตาม ใจเย็น ยอมไหม <laughs> โอ้ย โอ้ใครมันจะสู้ไหววะฮะสองตัวเนี่ยแม่งแล้วเก่งโคตร เฮ้ยมึงพ่นไฟอัดอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหเกือบตาย เดี๋ยวดื่มก่อน โอ้ใจเย็นสิพี่ ทีละคนได้ไหมฮะขอร้องแหละที่อย่างนี้มึงไม่ยืนมองอะฮะมึงมากระทืบกูเนี่ยโอ้ อะไรวะ <laughs> นี่มันเลือกปฏิบัตินี่หว่า จริงๆเราควรจัดการไอ้ตัวข้างบนให้เรียบร้อยก่อนเนี่ยเดี๋ยวแม่งลงไปยุ่งเนี่ย buff ให้เรียบร้อย บอกเลยนะถ้ามันไม่มีล้าง buff เนี่ยเล่นง่ายขึ้นเยอะ มันยากเพราะอย่างนี้แหละ โอ๊ย มาดึงเกาะก่อน ตามด้วยพ่นไฟ เอาดาบไฟมา boost damage หน่อยดิ ลบ เอ้ยลบไม่เอายังไม่อยากโดน ขอสักหลอดหนึ่งก่อนได้ไหม เดี๋ยวค่อยล้าง เอ้ยโอ๊ย หายเลย ลดเกาะมัน อึดนักต้องเล่นอย่างเงี้ยแหละโอ้ยโอ้โหเร็วจังแม่ดูไม่ทัน ไอ้ท่าจับนี่ตัวปัญหาไอ้หลบแม่งก็หลบไม่ทันกันก็ต้องกัน perfect เท่านั้นด้วยนะ วันนี้ไป เอ้ย หลบ ไอ้ เอ้ย เหยียบเท้าอีก เกือบไปละเกือบโดนละ เดี๋ยวใจเย็น คนไล่โอ้ยังจะโดนอีก กินข้าวสารเสกก่อน ผมไม่มีบัฟแล้วตีไม่เคยเข้าเลย เฮ้ย กัน ตีมา เอ้ยลบ อ้าวยัง แหมถ้าเมื่อกี้ไปฟันก่อนนะโดนไปละ หลบก่อน โอ้ก็ยังโดนอีก แล้วเมื่อไหร่จะหายเนี่ย ลบ มาหลอดหนึ่งต้องมาแล้ววะ เสียบดิ นี่ไป ไอ้ตีต่อเว้ย เมื่อไหร่มันจะติดไฟวะมันควรติดได้แล้วไม่ใช่เหรอ ติดสักทีเว้ย มาจะได้ตีฟรีสักหน่อย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย กูก็ตกอยู่โอ้กูโดนทุกที เอาไปอีกรอบไป มากูจะ combo มึงอย่างเงี้ยแหละแล้วก็ลดเกาะ แล้วก็ตีให้ติดไฟฮะ damage ไม่มีแล้วไงอ่ะ ตี ก่อน ลบอีกรอบ ตีมา เอ้ย เอ้ย กัน ตีมาเลย อ้าวโหไม่ได้ แล้วพี่ก็ใช้บ่อยเหลือเกินแล้วจะให้ผมกัน perfect นะ ลดเกาะ มาติดไฟรอบสองมึง ดู damage ซะก่อน ไม่มี buff แล้วไงอ่ะ ลบ โดดโอ้โหมึงยังจะโดนนี่เกอ โอ้ยเหยียบเท้าหลบก่อน เกือบโดน ใจเย็นให้ผมกินก่อน มา ลบ ตี โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหมึงระยะประชิดเลยเหรอ ลบ ตี โดด โดดหลบแล้ว ตีมาโอ้ย กาแตกโอ้โหเรียบร้อยเลยโคตรแรงโอ้โหโดนอะไรเนี่ยเกือบตาย มาสิหลอดที่สองต้องมาแล้วเปล่าวะฮะ ไป ทีนึง มานี่มึง เราเจอนี่ ไปคุยกับรักมะม่วงซะ หลบก่อน รถเกาะไป มันชะงักก็ดีโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห ประมาณไม่ได้เชียร์ มาภาพเริ่มมาแล้วเว้ย มาดิ อ้าวไม่โดน ตีมา ตี ลบตีต่อไหมไม่ตีเอานั้นโดนนี่ เฮ้ยชิบหายแล้วกูโดนตายปะเนี่ยไม่ตายโชคดีไป เราค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบ มานี่ หยุดยัง ติดรอบที่สามไหมล่ะ เฮ้ยไม่เอา ไม่เอาละไม่ไปยืนกันกับมันละเสี่ยง ต้องชนะแล้วเปล่าวะมาขนาดนี้ละเฮ้ย กูเผลอแป๊บเดียวกูโดนอีกแล้ว หลบเอาก็สิ้นเรื่องนะมันไปยืนกันกับมัน โหแล้วของก็จะหมดเดี๋ยว ยังมียันเซตสุดท้ายอยู่เดี๋ยวพี่ใจเย็นให้ผมเบิกยันก่อน ไม่ดิ เดี๋ยวอาหารทิพย์ดีกว่า เดี๋ยวให้กูกินก่อนโอ้โหถ้ากูกินยาลูกกรกูตายแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวหาจังหวะอยู่ ไม่เอาไม่เอา โอ้โหนี่ก็พ่นจังเลย เอาไปมั้งไหมล่ะ มาเซตสุดท้ายแล้วเว้ย มาติดรอบที่3มากูตี กูหิวไม่หน่อย คุ้มป่ะเนี่ยไปยืนแลกกับมันเนี่ย กับชีวิตหนึ่งเนี่ย ไม่น่าคุ้มหรอกมั้ง กินยาก่อนบอกนะถ้ากูตายนะกูปิดเกมนะเว้ยฮะเล็กควิดแล้วนะมึง ลบ มึงต้องให้กูชนะแล้วป่ะ ไป ของกูก็ไม่มีกูสู้ไปหมดแล้ว ทีนึง เสร็จกู เก่งนักเหรอ สักทีโหมึงสู้โคตรนาน เหนื่อยเหลือเกิน เดี๋ยวกินน้ำก่อนคอแห้ง ถ้า mini boss ขนาดนี้แล้วบอสมันจะขนาดไหนวะเนี่ยแม่งเริ่มตึงมือแล้วว่ะ ไม่เป็นไรก็จะสู้เท่าที่ไหวนะก็ความยากก็ประมาณเนี้ยแหละที่เคยเล่นนะ มาหลังๆไอ้ของเริ่มไม่พอนะถึงก็ต้องหยิบข้าวสารเสกมาใช้เนี่ยข้าวสารเสกนี่มันเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มยันหนึ่ง ผมก็เลยหยิบมาใช้ด้วย ควรไปฟาร์มเวลเพิ่มด้วยไหมเนี่ยตีเริ่มไม่ค่อยเข้าแล้วว่ะอีเวนต์4เนี่ย เดี๋ยวผมขอไปฟาร์มก่อนแล้วกันมันจะได้เล่นง่ายขึ้นหน่อย ตัวต่อไปน่าจะตึงอยู่แหละ